ตอนนี้อิงจะมาหาผักกระสังที่บ้านแม่มดนะคะ
อืมค่ะ
นี่ค่ะ ผักกระสัง ไปเรียนนะคะต้นกระสังที่เรามาเก็บนะคะได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้อิงจะมาทำวิทยาศาสตร์นะคะ โดยเราจะต้องมี ต้นกระสังแล้วก็มีแก้วนะคะ แก้วใส2ใบแล้วก็เป็น น้ำเปล่าแล้วก็สีผสมอาหารเร่งขยายแล้วก็ช้อนนะคะเลยเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็เทน้ำใส่นะคะ เทน้ำใส่แก้วใสของเราเลยนะคะ เสร็จนะคะแล้วก็จะใส่สีผสมอาหารเลยนะคะ สีที่มันเข้มๆนะคะ ไม่ใช้สีเขียวนะคะ เราก็จะใช้2สีนะคะเพื่อแยก
ไม่สีเดียวกันสีเดียวกัน
สีเดียวกัน และลำดับแรกเลยนะคะเราก็จะใส่สีผสมอาหารสีแดงนะคะ ลงไปในแก้วใสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำด้วยนะคะลำดับที่2นะคะเราก็จะเอาแผ่นแบบนี้นะคะ ติด1ชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมง ได้แล้วนะคะเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แปะเลยนะคะ แปะไว้เลยนะคะ นี่นะคะแปะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ต้นกระสังที่เราเตรียมมาเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นต้นอะไรก็ได้เลยนะคะเราก็จะใส่ต้นกระสังลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่นะคะได้แล้วนะคะ
งั้นแก้วเท่าไหร่
อันนี้อะไรนะแก้ว30 นาที นี่นะคะเราก็จะ เอาต้นกระสังของเรานะคะแล้วก็กระสังของเรา เอามา ได้แล้วนะคะเราก็จะเอาต้นกระสังของเราใส่ลงไปเลยนะคะสังของเราโดนนะคะรากของผักกระสังของเราต้องโดนน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ30 นาที ได้แล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้คือป้าย1ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือป้าย30 นาทีนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตอนไหน30 นาทีเดี๋ยวอีก
ใช่ค่ะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาดูต้นกระสังของเราเลยนะคะ หูตรงนี้เป็นสีแดงแล้วทุกคนดูดิตรงแถวๆนี้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยนี่ตรง เป็นสีแดงแล้ว หู นี่ ลำต้นของเราก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วนะคะ หู
นี่ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะครึ่งชั่วโมงหูอยากรู้จัง1 ชั่วโมงมันจะแดงขนาดไหน
ดู
นี่นะคะ สีแดงก็เป็นเส้นๆนะคะ นี่นะคะ นี่อุ้ย แดงแล้ว อะไร ลักษณะภายนอกของรากกับลำต้นนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ รากจะเป็นแบบฝอยๆนะคะ กับลำต้นนะคะจะเป็น เส้นตรงหนาเลยนะคะ เมื่อแช่ต้นกระสัง ในน้ำสีแดงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอน EP แรกนะคะเราเก็บต้นกระสังต้นกระสังเป็นสีอะไรคะตอนแรกนะคะ
สีเขียว
สีเขียวนะคะสีเขียวเข้มเลยตอนนี้จะเริ่มซีดแล้วก็กลายเป็นสีแดงแล้วนะคะนี่นะคะ จากนั้นลำต้นเราก็ตอบไปว่าลำต้นเปลี่ยนสีนะคะต้นเทียนมีการเปลี่ยนไม่ใช่ต้นเทียนสิคะต้นกระสังในหนังสือเขาบอกต้นเทียนค่ะต้นเทียนค่ะขอโทษนะคะ ต้นกระสังมีการเปลี่ยนแปลงแต่แตกต่างกันอย่างไรเมื่อแช่น้ำสีแดง30นาทีอันนี้คือแช่น้ำสีแดง30นาที30นาทีก็จะไม่มีความเป็น แดงๆนิดๆนะคะแดงๆอ่อนนะคะ แล้วก็ น้ำสีแดงเปรียบกับสิ่งใดก็เปรียบกับน้ำแร่ธาตุนะคะ แล้วก็เพราะเหตุใดรากและลำต้นของต้นกระสังจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อแช่น้ำสีแดง เพราะรากดูดน้ำไปหล่อเลี้ยง ลำต้นและลำต้นก็จะเอาไปให้ใบไม้นะคะ ทุกคนตอนนั้นอ่ะที่อิงให้ทุกคนดูอ่ะมันจะเป็นสีแดงๆเป็นเส้นๆอยู่ที่ลำต้นตรงนั้นเป็นท่อดูดนะคะท่อดูดนะคะเป็นรากนั่นแหละค่ะแต่รากมันจะเข้าไปแล้วก็หล่อเลี้ยงพวกใบไม้นะคะ แล้วก็ของรากและลำต้น โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะบันทึกนะคะสิ่งที่เราทำลงไปนะคะพอเราบันทึก เรียบร้อยแล้วนะคะทุกๆคนมาดูต้นกระสังของเรากันเลยค่ะนี่จะดูทางนี้นะคะทางผ่าน แว่นขยายนะคะ
ไม่กันนี่
ถ้าใส่กล้องมันจะถ้าแว่นขยายใส่กล้องมันจะไม่ชัดทุกคนดูดิฝั่งนี้ทุกคน
ดูดู มาดู
ดูสิฝั่งนี้ ดูทุกคนดูค่ะทุกคนดูฝั่งนี้สิคะ นี่อันนี้เป็นสีแดงแล้วตรงปลายดอกของเขาก็จะกลายเป็นสี แดงเหมือนกันนะคะแต่เป็นปลายดอกนะคะถ้าเกิดแช่ไว้1คืนมันจะมีลักษณะยังไงนะใครอยากรู้กันบ้างนะคะเดี๋ยว ต้องติดตามชม EP หน้านะคะ